ไปจวดๆเบอร์สอง
ลองลองทรงกลางลองทรงกลาง
อันนี้ผมก็ค่อนข้างหยิกแล้วก็แข็ง
เราไม่ตัดสูงเอาเบอร์สองฉาบไปก่อน
อ่าฉาบนะครับฉาบแบบฉาบปูน
ครับ ฉาบไปก่อน
ไถไถไถ
ครับ ไถไปก่อน
ครับ
ไถอย่างนี้ แล้วก็เอียงมาดูนิดนึงอย่างนี้
ครับ
ลองทรงกลางนี่ด้านด้านข้างนี่ก็ เอามาตามเบอร์สองที่ไถนี่แหละครับเนี่ยอย่างนี้
ครับ ครับไล่ตามมาเลยเนาะ
ไล่ตามมานี่คือกลางนะ
ครับลองตรงกลาง
ด้านหลังก็เช่นกันรองทรงกลางคือกึ่งกลางใบหู
ครับ
กึ่งกลางใบหูนี่ข้างนี้และข้างข้างขวาและข้างซ้าย
ครับ
แล้วก็มาดูว่า
นิดหน่อยได้ไม่เป็นไรใช่ไหมประมาณเอาแค่ประมาณ
ดูนะครับ ดูนะครับ นี่คือรองทรงกลางมันจะสำนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ไปนี้
โอเค
ดูด้านนี้ ส่วนที่มันเหลือๆนี่เราเอากรรไกรเล็มนิดหน่อย
ครับอันนี้ไถไปก่อนเนาะ
ครับไถเป็นแบบ
ไถเป็นทรงเป็นแนวมาก่อนแล้วก็ค่อยมาตกแต่ง
เป็นแนว แล้วก็ดีไซเนอร์ไปก่อนแล้วก็จับเสี้ยมตามให้มันอยู่ในในส่วนที่เราจะฉาบปูนทับ
อ่าใช่ พูด
รวมทั้งหมดเลยวิชาช่าง
วิชาช่างมารวม
ฉาบปูนต้องจับเสี้ยมก่อนถ้าไม่งั้นไม่ตรง
จับเสี้ยม จับเสี้ยมนะครับผมการตัดผมก็จะมีจับเสี้ยม
ครับ ถ้า จับเสี้ยมถ้าไปพูดถึงอิเล็กทรอนิกส์ต้องไดอะแกรม
อ่ามีไดอะแกรม
ถ้าเป็นเทคโนโลยีก็ต้อง
ตอนนี้อาจารย์อ้อนมาแล้วนะครับมีไดอะแกรมมาแล้วนะครับ
ไดอะแกรมนี่คือเขียนแบบก่อน
ลูกศิษย์เขาจะบอกเลยว่าไดอะแกรมคืออะไร
ไดอะแกรมคือวางแผนการตัด วางแผนการเดินวงจรอิเล็กทรอนิกส์
อ่าอันนี้เราก็วางแผนเนาะอันนี้ก็วางแผน
ครับ อ่าวางแผน
เป็นการวางแผน
planning ภาษาฝรั่ง
planning อีก
organize planning คือวางแผนครับ
organizer อีก
organize นี่คือองค์กรครับ
เอาองค์กร organize โอ้แปลได้หมดเลยนะครับผม
แปลได้หมดเลยครับ
ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับผมท่านอบต
ผิดก็ขอโทษครับ ผิดก็ขอโทษ
ผิดก็ขอโทษถูกก็
เอาไปใช้
เอาไปใช้ถ้าผิดก็อย่าไปใช้นะครับ
ครับ
บางทีก็ลืมเนาะเรียนมานานแล้วอาจารย์อ้อน
นี่ เอาลืมสิลืมสิ
ลืมมันไม่ได้ศึกษาไม่ได้คุยกับฝรั่งฝรั่งไปก็ลืมนะ
อืม คุยกับฝรั่งเขายังบอกว่าเล
ก็
labor ก็แปลว่าคนตีค้อน
อ่าอาจารย์อ้อนจริงๆมีเมียฝรั่งนะแล้วไปคุยกับฝรั่งบ่อยนะต้นฝรั่งนะครับ
เออ คุยคุยครับผมขึ้นไปเอามาทีละสองลูก
อ่าใช่มีเมียฝรั่งอยู่
ขึ้นไปก็ปึ๊ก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 
เอาอย่านอกเรื่องเอาบอกตรงนี้
ประอบประอบแล้วก็ลงมา
บอกตรงนี้ครับ
เสร็จแล้วครับนี่คือเบอร์สอง
ไม่ได้บอกเขาเลยเสร็จไปแล้ว
ก็เห็นอย่างนี้ไงนี่คือบอก
อ่า
นี่ดูนะฮะเนี่ย
ครับ
ลองทรงกลางนะนี่
ลองตรงกลางอ่า
ดูวิธีหันปัตเตอร์เลียนนี่
อืม
นี่ลองทรงกลางนี่นี่ทำอย่างนี้ทางข้างข้างข้างขวาก็มาทางนี้ข้างซ้ายก็มาทางนี้
อ่า
นี่นี่
เนี่ยแล้วลองตรงกลาง
ด้านหลังก็อย่างนี้ทีนี้ก็ถอดเบอร์สองออกเอาเบอร์หนึ่ง
ถอดเลยอ่ะจัดไปเร็วทันใจ
เบอร์หนึ่งมา
เบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่ง
ก็ก็เช่นเดียวกันไถเหมือนเบอร์สองแต่มันมันต่ำกว่า
ไถแบบไถนาเลยไหม
ขยักขยัก
ไม่ใช่ไถนาแล้วถ้าขยักขยักเนี่ย
ถ้าขยัก